สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้มGreenครับโอ้ ลอกนา10 กว่าไร่ครับ ดู ลึก1 เมตร <laughs> ใครลอกวะเฮ้ยนี่ ใครลอกเนี่ย ลอกเองวะ ฮะ แล้วฝั่งนู้นมันตรงกันไหมล่ะคนละชั้นบ่
วิ่งนาไปนู่น
อ๋อนี่ทำคะนาอีก
ใช่
คะนาจากไหนถึงไหน
เนี่ย ตรงนี้
นี่ตรงไปนู่น อันนี้ล่ะ
นี่ก็ลอก ให้เสมอกับที่นานี้ ทำมันเดียวกัน
ใครลอกเนี่ยแซมบ่ หมดเลยบ่ ทั้งหมดเลยนะ โอ้ ดูรอยฟันครับ เอ้ยมันเริ่มเรียบแล้วนี่หว่า
เรียบ
เอ้ยเริ่มเรียบแล้วเริ่มใช้ได้แล้ว
เสมอไหมหรือมันเชิดไหม
ฮะ
มันเชิดไหม
ไม่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้อันนี้ตื้นบ่ ตัวนี้ลึกกว่าใช่ไหม
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเสมอเท่าตัวนี้
อ๋อเสมอกับตัวนี้ โอ้ยจันลบ ให้ขับแมคโครมาขับรถไถเออ โอ้
ปรับให้ถ้าไม่เสมอ
ฮะ
มีคนปรับให้ถ้าไม่เสมอ
อ๋อ นี่บ่
นั่นแหละ
ไอ้นี่ว่าคนปรับอ่ะ
นั่นแหละ จ้างมาขับรถไถแล้วนี่
ให้มาขับแมคโครมาขับรถไถอ่ะโอ้ แล้ว ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้เยอะไหมเหลือดินเยอะไหมเนี่ย
เออลองหมดเลยเนี่ย
ไหน
ลองตรงนู้นเลย
ไหนลอกตรงไหน
นั่นน่ะตรงเนินเนินหมดเลย
ไอ้เนินนู้นนะ ลอกหมดเลยนะ โอ้เอ้แกไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
อันนี้ก็ไล่ออกหมดเลยบ่
ครับ ไอ้ตัวทางนี้ก็จะเอาต่ำเท่านี้
อ๋อไอ้ตัวนี้นะ จะทำคะนาใหม่
ทำคะนาใหม่
ดินเหลือประมาณกี่ร้อยเที่ยวอะ
ประมาณ400-500 เที่ยวนี่แหละ
อีก400-500 เที่ยว โอ้แน่นอนนะวะ ตาทำถูกใจครับตาเลยให้หมดเลย จาก ลอกนิดเดียวนะจากมุมโน้นครับนิดเดียว ตาว่าถูกใจมาก ทำได้ถูกใจ ก็เลย จัดไปครับ5 ไร่ หกล้อดั้มวิ่งสบายๆครับ ลบตาไปไหนลบตาไปไหนอ่ะ ตากลับบ้านบ่ วิ่งใกล้ครับวันนี้ <laughs> ไปกลับ3 กิโลครับ โอ้ย้อนแสงวันนี้ แซมวิ่งรับจบเลยครับ พอลูกนี้ จันลบ สอนอย่างเดียว เราซื้อตัวมาสอนนะ สอนให้แซมวิ่งครับ ให้เป็น ดูวิธีการลอกของเขานะเริ่มจะใช้ได้แล้วครับ เริ่มจะเสมอแล้ว โอ้ฟันจะหมดแล้วเนี่ย ฟันเหี่ยนหมดแล้วครับ โอ้สิงสายจมครับ ตักเร็วๆหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาซื้อฟันกัน ตักนิ่มเหมือนกันนะแซมวิ่งอ่ะ มันเริ่มเข้าเส้นแล้ว <laughs> เฮ้ยฟืดฟืดไม่ได้เหรอ แบบงานเหมาอ่ะ อย่าทำเป็นรายวัน งานเหมาเหมา นี่มันต้องอย่างนี้มัน ต้องเรียนรู้เองครับรถตัวเองครับต้องหัดขับให้เป็นครับ คิดจะเป็นเท่าแก่มันต้องเป็นทุกอย่างอย่าให้เขาโกหกได้ครับ เราก็จะสอนแซมนี้แหละ สอนแซมวิ่งให้ เป็นตัวของตัวเองอย่าให้เขาหลอกได้ <laughs> ต้องขับให้เป็น ถ้าลูกน้องไม่อยู่ก็ขับเองครับในอนาคต เพราะว่าเราเตรียมอุปกรณ์ทำมาหากินให้เขาหมดแล้วครับ ต่อไปเขาต้อง เรียนรู้เองเรียนรู้กับ การทำมาหากินเองครับ เร็วๆสิงห์เร็วๆ ฮะ รีบกลับบ้านแล้วเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ ใครอยากทำนาครับใครอยากลอก <laughs> นาติดต่อเราได้ครับ
ค่าแรงวันละ200ทำงานวันละ800
<laughs> เดี๋ยวบอกถ้าแกเองให้ขึ้นค่าแรงให้โอ้ยสิง ถ้าแกไม่ขึ้นค่าแรงให้อะ ทำงานอู้เอง โอ้เต็มบึบเต็มบึบเลยครับ นี่มันต้องตักแบบเต็มบึบอย่างนี้แหละ ถึงจะไม่เปลืองเชื้อเพลิงครับ เชื้อเพลิงเราเติมเต็มถังอ่ะ เติม 6,000 ไม่เต็มถังหรอก ตักได้2 วันครับ วันละ100 กว่าเที่ยว กินน้ำมันเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะ <laughs> หรือว่าอยู่ที่ฟันด้วย ฟันมันหมด ก็เลยใช้แรงเยอะ เปลืองเชื้อเพลิงครับ